เจนครับถ้าจะแนะนำโอมสัก3ท่า
สามท่า
ที่พี่รู้สึกว่าท่าเนี้ยโอมทำไม่ได้แน่นอนอะ
เอ้ย
ก่อนจะพูอัพคือถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า ปึ๊บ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 แล้วอยากถามว่าความท้าทายสูงสุดเลยกว่าพี่จะมาดูแลสุขภาพได้ดีขนาดเนี้ยมันคืออะไร
กระโดดแล้ว mindset ก็คือยังแบบฉันอยากผอมฉันอยากเพราะพี่สูงใช่ไหมอยากเหมือนนางแบบ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้OmeHarin Vlog นะจะพาเราไปดูการสัมภาษณ์คุณ Fit with Jess พี่เจสเนี่ยต้องบอกว่าเรามีโอกาสได้เจอกันครั้งแรกก็คือในคลาสเรียนนะครับพี่เขาเป็นคนที่แบบว่าดูโดดเด่นมากนะครับแบบมีความน่าหลงไหลในตัวอยู่แล้วด้วยความที่เขาเป็นคนดูแลตัวเองเนาะก็เรียกว่ามีความเห็นออร่าของคนรักตัวเองนะครับแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าวันนี้นะครับเรากำลังจะไปสัมภาษณ์พอดแคสต์ไหนๆเราไปออกรายการเขาแล้วไม่เสียเที่ยวครับเราไปสัมภาษณ์กว่าเขาจะมาสร้างเป็นบริษัทมีเดียที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพรวมถึงมีการทำผลิตภัณฑ์ส่วนตัวด้วยนะวันนี้เราไปขอความรู้ของเขากันด้วยกันหน่อยดีกว่าครับวันนี้เราพร้อมแล้วไปเลยครับ
อยากรู้ว่าการดูแลสุขภาพของพี่โอมอะช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
โอ้ยถ้าเอาช่วงนี้เลยนะทุกคนจะบอกว่าแย่มาก ที่บอกว่าแย่มากเพราะว่าแบบผมมาทำงานหนักมากครับเป็นคนที่ work life balance คือ work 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 มากกว่าช่วงหลังๆเลยมาโฟกัสฝึกจิตใจตัวเองก่อนนอนและตื่นเช้าแล้วก็อย่างเมื่อคืนก่อนนอนเนี่ยผมก็จะเหมือนนั่งสมาธิอยู่กับตัวเองก่อนนอน
มันจ้าซะเหลือเกิน
เนี่ยครับมันก็จะเป็น feel แบบฟินๆหน่อยเนาะแต่สิ่งที่ผมว่าผมต้องแก้อย่างมากๆเลย คือการออกกำลังกายครับซึ่งพูดมาถึงตรงนี้วันนี้จะมาเจอพี่เจสใช่ป่ะผมคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวปรึกษาพี่เจสเลยดีกว่าเราจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับ สวัสดีครับ
ได้ได้
ฮัลโหล
หน้ายังแบบสดเลย
กากี อุ้ยเราได้แอบถ่ายพี่เจสตอนหน้าสดด้วย
กำลังจะเข้าแบบสบายดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะสามีจะก็กำลังจะมาทานข้าวเหมือนกัน
สบายดีนะครับ อุ้ยน่ารักจังเลยชื่ออะไรเอ่ย
ลูน่าค่ะกำลัง
ลูน่าไฮลูน่า ตัวเมียครับหรือตัวผู้
ตัวเมียค่ะ
ว้า นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มสัมภาษณ์กันแล้วนะครับต้องบอกว่าตื่นเต้นมากครับเพราะยังไม่รู้เลยเหมือนกันครับว่าวันนี้เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เรื่องอะไรบ้างนะพี่เจ
เทคหนึ่งนะครับผม3 2 1
สวั วัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ยินัดีต้อนรับนะคะน้องโอมค่ะสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เจสครับ
น้องโอมอยากฝากอะไรกับคนที่อาจจะมีปัญหาในด้านนี้อยู่บ้างคะ
ผมว่าทุกความสำเร็จมันมีป้ายราคา วันนี้เราอยากทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ เราก็ต้องตั้งใจทำ เราอยากจะหุ่นดีเรายังต้องฟิตเนส วันนี้ถ้าเราทุกคนนะครับอยากจะมีสุขภาพจิตที่ดี สิ่งแรกที่เราต้องเริ่มก่อนเลยคือ ศึกษาเรื่องจิตใจจริง ๆ อ่านหนังสือก็ได้ครับ งบไม่เยอะดูพอดแคสต์ดีๆ ฟรีเยอะแยะไปหมด ผมอยากมองไปที่กล้องเราถามผู้ฟังเหมือนกันนะครับ รู้ไหมว่าอยู่กับใครแล้วมีความสุข รู้อยู่แล้ว รู้ไหมว่าอยู่กับใครแล้วทุกข์อยู่กับใครมีความสุข ใช้เวลาอยู่กับคนนั้นเยอะขึ้นครับ รู้ไหมว่าอยู่กับใครแล้วทุกข์อยู่กับคนนั้นน้อยลงครับ ก็อยากฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ
ดีมากเลยชอบมาก ชอบมากจริงๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ
<laughs> ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
โอเค
เย้ thank you สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กับพี่เจสแล้วนะครับ ช่วยให้พี่เจสแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ เจสนะคะ จากเพจ Be Fit with Jess นะคะ เจสทำทั้ง online training แล้วก็ทำ product ของตัวเองนะคะ ที่ชื่อว่าแบรนด์ Be Fit Balance ด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเลยเมื่อกี้สัมภาษณ์เสร็จแล้วอยากชื่นชมผมรู้สึกว่าพี่เป็นผู้สัมภาษณ์ที่ดีมาก แล้วก็ทำให้ guest รู้สึกคุยแล้วสบาย relax ใช่ใช่
จริงเหรอ โอ้ดีใจขอบคุณค่ะมือใหม่มากๆ
ครับ
เพราะว่าไม่กี่
อุ้ย
EP เท่านั้นเอง
จริงเหรอไม่ใหม่แล้วนะไม่ใหม่แล้ว
จริง
อยากถามพี่เจสคืนบ้างอะว่าจุดเริ่มต้นการออกกำลังกายของพี่คืออะไรอะ
<laughs> ค่ะ เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
คือประถมมัธยมอ่ะพี่เล่นบาสเสร็จไปตีปิงปองเสร็จต่อด้วยว่ายน้ำอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นคนที่แบบ
โอเค โอ้ โอเค
active อยู่แล้วด้วยความที่น่าจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นคนดูแลตัวเอง
อ่า
คือคุณพ่อพี่เป็นดารามาก่อน เป็นนายแบบซึ่งเขาดูแลตัวเองแล้วเหมือนเราเห็นตลอดว่าแบบเขาไม่อ้วนเลยอ่ะเขาไม่เคยอ้วนเลยปล่อยไม่เคยปล่อยตัวอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืม
แล้วคุณแม่ก็
ว้าว
active เหมือนกัน อยู่มหาลัยก็เลือกที่จะแบบเล่นกีฬาตลอด
อื
พอจบมหาลัยมันไม่มีกีฬาให้เล่นใช่ไหมสมัครยิมเลย
ม อืม โอ้โห
ใช่สมัครยิมเลย ไม่รู้ด้วยนะต้องทำอะไร พอรู้สึกว่าตัวเองชอบก็เรียนรู้มาเรื่อยๆ
อืม
พี่เป็นคนเรียน
อืม
hospitality
อืมอืม
เรียนเกี่ยวกับโรงแรม
อืมอืม
การโรงแรมก็ทำงานที่โรงแรม แล้วก็เป็นเหมือนเดิมเลยเป็นแอร์
อืม อืม
พอเป็นแอร์ก็เข้ายิมเหมือนเดิม
โอ้โห
คือไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าแบบเธอต้องออกกำลังกายนะ
ดีอ่ะ
แต่ mindset ก็คือยังแบบฉันอยากผอมฉันอยาก
อ่าอ่า
เพราะพี่สูงใช่ไหมอยากเหมือนนางแบบ
อ่า โอ้พี่ก็นางแบบมากเลยนะ
แต่จริงๆแบบถ้าเกิดว่าแบบเห็น figure พี่เมื่อก่อนอะพี่แบบ
อ่าอ่า
chubby จะเป็นเหมือนคนสูงที่แบบตัวใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไม่เคยตัวเล็กขนาดเนี้ยในชีวิตไม่เคยผอมเท่านี้ในชีวิตถ้าถาม
อ๋อ อ๋อ ว้าว มันมี hard working process ที่อยู่เบื้องหลัง
มันมี
ก็อยากถามว่าความท้าทายสูงสุดเลยกว่าพี่จะมาดูแลสุขภาพได้ดีขนาดเนี้ยมันคืออะไรครับ
เวลามั้งคะ เวลาช่วงที่แบบคลอดลูกคนแรกพี่หยุดออกกำลังกายไปนานเหมือนกันกว่าจะกลับมาแล้วคือรู้สึกว่าเราต้อง
อืม อืม อืมอืม
invest กับลูกเยอะแล้วด้วยความเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราอะใช้เวลาในการออกกำลังกายน้อยลงแต่ด้วยความที่พี่เป็นคน
อืม อืม อืม
proactive อยู่แล้วอะ
อืมอืม
พี่ก็เลยยอมที่จะโอเคหาคนมาช่วย เพราะว่าพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งอะมันก็คือการรักลูกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
Agree, agree.
พี่ก็เลยโอเคทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจถ้าเราโอเคทั้งหมดดีทั้งหมดเราจะเลี้ยงลูกได้ดีมาก
อืม อืมเจนครับถ้าจะแนะนำโอมสักสามท่า
สามท่า
ที่พี่รู้สึกว่าท่าเนี้ยโอมทำไม่ได้แน่นอนอะ
เอ้ย จริงเหรอ
เออพี่ว่าท่าไหนดีท่าแปลกๆท่ายากๆดีวันนี้มาถาม expert เพื่ออยากจะรู้เลยท่าแปลกๆนั้นคืออะไรดี
สามท่ายากๆเหรอพี่ว่ามันมีท่าหนึ่งโอไม่น่าทำได้ชุดมันดีนะเนี่ยมันเป็นกางเกงเรียวมากเลยนะชุดได้
อ๋อ อ่ะ ชุดไม่ได้ โอเค yeah
อะ
ไม่ได้แน่นอน
ได้ อ่ะลงอีกอ่ะลงอีกลงอีก อ่ะขึ้นมา
ไม่ผ่านท่าแรกถูกต้องครับถูกท่าแล้ว ขอท่าที่สองครับ
ท่าที่สองเราไม่แน่ใจว่าปกติพูอัพอยู่แล้วปะ
ต้องลองดูครับ ก่อนจะพูอัพเนี่ย เออ
อ่ะไหนลองดูทำได้ปะ
ก่อนจะพูอัพคือถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กระโดดแล้ว
ปึ๊บปึ๊บ
กระโดดแล้วอ่ะบล็อกเออเอาขึ้นค่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยปึ๊บเฮ้ยได้ ท่านี้ได้ครับท่าสุดท้ายครับพี่เจสครับโอ้
เก่งมาก ท่าสุดท้ายเหรอยากแล้วมึง
เบียร์ เบียร์
ท่าสุดท้ายเหรอ
อืม
ถ้าพี่หันหลัง
เออ
เดี๋ยวนะยกขาเตะขึ้นไปบนบาร์โหน ยกขาเตะขึ้นไปบนบาร์เนี่ยโหนไว้นะ
พี่ทำได้เหรอ
ทำได้ทำได้แต่กางเกงมันไม่ได้ไง
อ๋อโอเคโอเคแต่ผมทำไม่ได้แน่นอนแต่ผมทำไม่ได้แน่นอน
ลองไหมโหน
ไม่หรอก <laughs> ไม่ได้แน่นอนยอมแพ้เลยโอ้โหครบสามท่าเรียบร้อย
ครบสามท่าแล้วอันนี้จะเป็นแนวเหมือนแบบยิมนาสติกนิดนึง
โอ้ฟังโหดมากเลยถ้าสมมุติใครอยากจะเรียนรู้แนวนี้นี่ติดตามที่ช่องไหนได้บ้างฮะ
แต่พี่ชอบมาก Be Fit with Jess ได้เลยค่ะ
Fit with Jess ครับบอกเลยว่าติดตามเลยนะเพราะว่าบุคคลคนนี้ผมจะขอแอบจีบเขามาเป็น speaker ในปีหน้าด้วยนะครับ
ตื่นเต้น
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ผมว่าจะมีคนใน Life Enricher อีกหลายคนที่เขาอยากจะดูแลสุขภาพอะซึ่งผมไม่สามารถให้ความรู้เรื่องพวกนี้ได้จริงๆพี่เจสต้องรบกวนพี่เจสหน่อยนะครับเรามีโอกาสทุกคนจะได้เจอผู้หญิงคนนี้ครับตัวจริงสวยมากๆเลย
ยินดี ยินดีมากขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาล่ะขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์ด้วย
ยินดีค่ะ ยินดีมากๆขอบคุณน้องโอมด้วยที่มาในวันนี้นะคะ
ได้เลยครับขอบคุณครับทุกคนที่บ้านอย่าลืมไปลองดูนะเดี๋ยวเรานะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะลองค่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ดีครับที่เราได้มาเรียนรู้ในการดูแลสุขภาพนะครับ เมื่อกี้ก็ได้แลกเปลี่ยนโน้ตฮาวกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าถ้าอยากจะได้ติดตามนะครับOmeHarin Vlog วันนี้ไปทำอะไรกันบ้าง ก็ไว้มาดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับทุกท่านฝากเป็นคำคมไว้แล้วกันว่าสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องออกกำลังกายเองครับแล้วเราเจอกันครับ